สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ชุดทดลองนะชุดทดลองนะครับเป็นชุดทดลองที่ยังทำไม่เสร็จนะยังไม่สมบูรณ์นะครับก็คือ เราจะทำให้วิทยุสื่อสารนะครับ ส่งคลื่นความถี่โดยไม่ต้องต่อสายอะไรนะครับเข้าไปหาที่ตัว โทรศัพท์พูดผิดครับเอาโทรศัพท์ระบบ Zello นะส่งคลื่นความถี่เข้าไปหาวิทยุสื่อสารนะครับวิทยุสื่อสารตัวนี้ก็กดออกไปหาวิทยุสื่อสาร เราจะพยายามจะไม่ใช้สายหรือกล่องลิงก์นะครับเป็นเหมือนสัญญาณวิ่งเข้าไปจากโทรศัพท์เครื่องนี้ที่เป็นระบบ Zello นะครับเดอะทูก็ได้นะครับเป็นเสียงออกไปเพื่อไปส่งหาวิทยุสื่อสารแล้วให้วิทยุสื่อสารกดคีย์ไปหาเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะรับไปนะครับท่านทำเป็นสถานีเฝ้าฟังก็ได้สมมุติว่าท่านมี คนที่อยู่ไกลกว่านะครับส่งข้อความเป็นประกาศข่าวมาก็มากระจายข่าวสารที่วิทยุสื่อสารเครื่องนี้แล้วก็ส่งไปเครื่องนี้ท่านมี20คน30คนก็ได้นะครับอันนี้เป็นชุดทดลองนะอันนี้ผมเอามาลองให้ลองดูเฉยๆว่ามันยังไม่ได้สำเร็จนะครับก็คือแค่เอาสัญญาณจากเครื่องนี้โดยที่เราไม่ต้องต่อสายลิงก์นะครับสายลิงก์ที่ผมทำนะครับหรือกล่องที่ผมทำนะครับ มาพ่วงเสียบเข้าตรงรูหูฟังโทรศัพท์เราจะไม่ยุ่งนะครับเราจะไม่ยุ่งเลยเราจะใช้สัญญาณนะครับเสียงของตัวนี้นะครับลอยไปในอากาศครับแล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะส่งคีย์ออกไปหาตัวนี้นะครับเพื่อให้มันได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเปิดให้ดูว่ามันมีเสียงออกมายังไงนะครับ
ออกหมายเลขใหม่162754 162754 ยอดชุดตรงจำนวน1,100
อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ
บาทถ้วน
อันนี้ปกติมันจะเป็นเสียงแบบนี้นะ
เจ้าที่เขตวันภาพพระนามพีรุ่นการ19ตามว0พระนคร0816
ขออนุญาตเปิดนะครับ
วันที่14เป็น
โอเคขออนุญาตปิดก่อนนะครับนะยังไม่เปิดนะเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับว่ามันมีเสียงไปยังไงนะครับนะก็ถือว่าเป็นชุดทดลองนะผมยังทำไม่เสร็จนะ
238299
แต่ให้ท่านมาดูเฉยๆว่า
238299
ผมจะพยายามจะทำจากเครื่องนี้
จากพระน10จุดจอดจากว 14ว 35 ครั้งที่6ถึง 99 ทางวัดนองช้าง
โดยเอาเสียงแบบเนี้ย ลอยไปในอากาศไปหาเครื่องนี้ นะครับแล้วไอ้เครื่องนี้กดคีย์ส่งไปหาอีกหลายๆเครื่องที่อยู่ในความถี่ช่องเดียวกันนะครับ
จำนวน 500ชุด พระนคร 0817
นะโอเคปิดช่องวรรณครก่อนเดี๋ยวจะเสียงดังนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปดู คลิปที่2ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับเที่ยวก่อนแก่นะครับ นะมีอะไรใหม่ๆมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อ่ะผมถือว่าเป็นต้นแบบนะชุดทดลองต้นแบบนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับนะต้อง ขอเวลาทำอีกนิดนึงนะครับนะก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองนะครับ Zello เครื่องนี้ไม่ได้ถูกต่อสายลิงก์เหมือนกล่องอะไรนะครับ วิทยุสื่อสารเครื่องนี้ก็ไม่ถูกต่อสายเพราะท่านสังเกตไม่มีสายนะ เครื่องนี้ก็ไม่มีสายครับ แต่ผมจะเอาเสียงจาก Zello เข้าวิทยุสื่อสาร แล้วก็ส่งมาหาวิทยุสื่อสารเครื่องนี้นะครับ เป็นระบบเฝ้าฟังนะ ก็คือเหมือนท่านไปข้างนอกท่านมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งท่านกดคีย์เข้ามา สั่งที่ Zello ออกไปหาวิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารสั่งมาหาอีกเครื่องหนึ่งก็เหมือนท่านสั่งงานลูกน้องนะครับ กดคีย์จาก Zello เครื่องหนึ่งหรือ Gen 2 อะไรก็แล้วแต่ของท่านนะครับ มาสั่งงานเครื่องนี้นะครับ กระจายข่าวสารออกมาปุ๊บข่าวสารจะออกไปที่วิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารก็สั่งตัวนี้ก็ส่งถูกส่งไปหาเครื่องนี้นะครับ เป็นสถานีได้นะครับ เป็นเหมือนวิทยุสื่อสารเป็นการระบบเฝ้าฟัง อาจจะเป็นการสั่งงานเป็นการฟังกู้ภัยบางคนบอก ผมไม่อยากคุยกับกู้ภัยแต่ผมอยากฟังอย่างเดียว แต่ผมอยากจะให้มันออกข่ายวิทยุสื่อสารได้ไหมแต่ผมจะตอบโต้วิทยุสื่อสารของผมเอง แต่เครื่องนี้ไม่เกี่ยว เครื่องนี้ผมตอบโต้เอง แต่ผมอยากจะฟังกู้ภัยเพื่อกระจายเสียงกระจายข่าวมาให้กู้ภัยได้ยินด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แต่เครื่องนี้แดง2เครื่องนี้คุยกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็มีความถี่นะ5กิโลเครื่อง handy ก็5กิโลก็คุยกันได้อยู่แล้ว แต่ Zello เนี่ยเหมือนไปอยู่ข้างนอกอีกคนนึงแล้วก็ส่งเข้ามาปุ๊บกระจายข่าวสารมาหาวิทยุเครื่องแดง แต่เครื่องแดงไม่สามารถตอบโต้ได้ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ชุดก็ยังทำไม่เสร็จนะ แต่ผมสามารถส่งออกจากตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้นี้ได้นะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมก็ฟังข้อความย้อนหลังนะครับพระนครเนาะ โอเคนะฟังเปิดเสียงครับ นะครับนะ ผมไม่ได้ต่อสายอะไรนะ ผมไม่มีสายอะไรต่อนะอันนี้ไอ้ข้างหลังนี่กระดาษทิชชู่นะผมก็วางทิ้งโทรศัพท์ไปเฉยนะวิทยุก็ไม่ได้ถูกต่อสายเลยนะครับ เป็นเหมือนสัญญาณคลื่นพุ่งออกมาเลยนะครับ พุ่งออกมาหาวิทยุสื่อสารเครื่องนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวชุดทดลองเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ได้ยินเสียงนะ โอเคนะครับ มันก็เป็นชุดทดลองนะครับ ทดลองที่ยังทำไม่เสร็จเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จยังไงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับนะ เป็นระบบเฝ้าฟังอาจจะท่านอยากจะฟังแต่กู้ภัยส่งวิทยุขายกระจายข่าวสารก็กระจายได้นะครับ หรือจะทำเป็นสถานีฐานที่ส่งโดย Zello หาวิทยุสื่อสารก็ได้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ